สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านครับ ครับผมพี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านนะครับกสิพาพี่น้องนะครับมาเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับทั้งแบบนะครับอ่าเฮ็ดแบบบ่มีหัวเชื้อแล้วก็ การขยายแบบมีหัวเชื้อนะครับ ครับมาเลยมามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับอ่าอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์สำหรับเฮ็ดหัวเชื้อนะครับ ก็คือนะครับอ่า มีไข่นะครับมีไข่ไก่ครับ ไข่ไก่ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นกะปินะครับ กะปิแล้วก็น้ำปลานะครับน้ำปลา อ่าแล้วก็ผงชูรสนะครับ ผงชูรสนะครับ แล้วก็ขวดน้ำนะครับพร้อมกับน้ำเปล่านะครับบ่ว่าจะเป็นน้ำในห้วยหนองคลองบึงเฮานะครับใส่ได้หมดนะครับ นี่คือ วัสดุนะครับ ขั้นตอนการทำนะครับก็เริ่มจากนะครับ ตีไข่นะครับตีไข่นะครับเอาไข่นะครับเอาเฉพาะเนื้อไข่นะครับ ตีไข่สองฟองนะครับไข่สองฟอง แล้วก็ ผงชูรสนะครับ ผงชูรสสองช้อนนะครับสองช้อน สองช้อนเฮานี่ละช้อน กินข้าวช้อนแกงเฮานะครับ แล้วก็ตามไปด้วย น้ำปลาสองช้อนนะครับ น้ำปลาสองช้อนนะครับ อ่าแล้วก็ตามไปด้วยนะครับกะปินะครับ กะปิสองช้อนนะครับ อ่าเพื่อเร่งให้เกิด ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับ กะปินะครับ อ่าแล้วก็คนส่วนผสมนะครับให้เข้ากัน ครับกับคนให้เข้ากันนะครับให้มากที่สุดนะครับทุกส่วนผสมให้เข้ากันนะครับให้ละเอียดเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ ครับนะครับจากนั้นก็นำมาเติมนะครับลงในขวดขวดน้ำเปล่านะครับที่เราได้เตรียมไว้นะครับ ในอัตรานะครับประมาณหนึ่งช้อนนะครับประมาณหนึ่งช้อน แกงเฮานี่แหละครับต่อขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับต่อขวดน้ำ หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับอย่าใส่หลายก็นั่นนะครับถ้าใส่หลายมันกลายเป็น แก๊สไฮโดรเจนซัลไฟด์นี่ก็สิหลายเกิน จำนวนของจุลินทรีย์นะครับในช่วงแรกนะครับ ก็จะเฮ็ดให้ จุลินทรีย์เนี่ยตายไปเลยนะครับเพราะว่ามัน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 เป็นแก๊สไข่เน่าที่หลายเกินไปนะครับไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่หลายเกินไปนะครับเราใส่ประมาณ บ่เกินหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับหนึ่งช้อนกินข้าวเฮานะครับนะ อาศัยว่าหลักการว่า น้อยดีกว่าหลายนะครับถ้าน้อยก็ยังได้นะครับแต่ถ้าหลายเนี่ยคือเสียเลยนะครับ ครับนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการปิดฝาขวดนะครับให้สนิทแล้วก็สั่นนะครับสั่นเขย่า เช็คไปมานะครับ เพื่อให้น้ำนะครับเพื่อให้อาหารของจุลินทรีย์และน้ำที่เราเตรียมไว้หยอดเข้าไปนะครับ เข้ากันให้ดีนะครับเข้ากันให้ดีเพื่อให้จุลินทรีย์เนี่ย ที่กระจายอยู่ในน้ำนะครับได้เริ่ม หาอาหารเริ่มกินพวกไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่เกิดขึ้นหลังจากนี้ต่อไปนะครับก็เช็ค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 นะครับ อ่าสั่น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 นะครับ ก็เห็นว่าก็เริ่มมีฟองนะครับ อ่าอีกยี่สิบสี่ชั่วโมงผ่านไปนี่ อ่าก็เริ่มสิมีไฮโดรเจนซัลไฟด์เกิดขึ้นนะครับซึ่งเป็นอาหารของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ ที่นี่ในส่วนของนะครับในส่วนของอ่าผู้ใดที่มีหัวเชื้อแล้วนะครับผู้ใดที่มีตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอยู่แล้วนะครับก็ หลังจากที่เฮานะครับอ่าได้เติมนะครับอ่าอาหารของจุลินทรีย์เข้าไปในขวดแล้วเฮาสามารถนะครับหยอดหรือว่าเติมหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเพิ่มเข้าไปอ่าในขวดได้เลยนะครับเป็นการอ่าเติมจุลินทรีย์เข้าไปเพื่อ ให้มีการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับแดงเร็วแดงไวแดงทันทีนะครับนั่นก็คือการขยายหัวเชื้อใช่ในนั่นเองนะครับ ครับในขั้นตอนนี้นะครับมีหน่อยกะเติมหน่อยมีหลายกะเติมหลายนะครับมีหน่อยกะ ใส่หน่อยกะ ได้ใส่หลายก็ได้นะครับเพราะว่าขอให้มีสีแดงนะครับสีแดงนี่แหละคือ ตัวของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับสีแดงสีแดงๆที่เราเห็นก็คือขี้ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนั่นเองนะครับที่มันขี้ออกมาแล้วนะครับ จากการกินอาหารคือไฮโดรเจนซัลไฟด์ขี้ออกมาแล้วออกมาให้เราเห็นในรูปของสีแดงๆนะครับสีแดงๆนี่นะครับที่มีประโยชน์นะครับต่อพืชของเรานะครับ ครับนะนี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับการขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับที่เรามีหัวเชื้ออยู่แล้วนะครับ ถ้าเราใส่หลายปุ๊บมันก็แดงหลายแดงเร็วก็สามารถที่จะเป็นจุลินทรีย์ที่พร้อมใช้ ได้เร็วนะครับเวลาผ่านไปสิบห้ามื้อยี่สิบมื้อก็สามารถ นำไปใช้ได้นะครับเพราะว่า เรามีหัวเชื้ออยู่แล้วนะครับจะแตกต่างจากการที่เราบ่บ่ทันมีหัวเชื้อจะใช้เวลานานจักหน่อยนะครับในการ ที่จะ เฮ็ดให้เกิดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขึ้นมานะครับแล้วก็เทื่อสีแดงแล้วก็เทื่อที่พร้อมใช้งานนะครับ ครับจากนั้นก็ปิดฝาขวดนะครับให้แน่นนะครับปิดฝาขวดให้แน่นแล้วก็ อ่า เขย่าขวดนะครับอ่าให้ทุกส่วนผสมที่อยู่ในขวดนะครับเข้ากันดีนะครับให้เข้ากันดีให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงๆที่เราเติมเข้าไปนะครับได้เจอกับอาหารใหม่นะครับที่เราใส่เข้าไปก่อนหน้านั้นนะครับ อาอาหารใหม่ของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ หลังจากนั้นก็นำ ไปวางไว้ที่ แสงแดดรำไรนะครับก็คือมีแดดแน่ห่มแน่นะครับบ่แม่นว่าห่มอย่างเดียวหรือบ่แม่นว่าจะออกแดดจ้าอย่างเดียวตลอดทั้งวันนะครับก็ขอให้เป็น แสงแดดรำไรนะครับจากการทดลองการเห็นมาหลายๆรอบนะครับของสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านเนี่ยครับจะเห็นว่านะครับอาการว่างในที่แสงรำไรเนี่ยจะสีแดง สดแดงงดงามนะครับแล้วก็เป็นแดงเร็วนะครับเชื้อจะเดินได้เร็วดีนะครับจุลินทรีย์จะทำงานได้ เร็วดีกว่าการออกแดดจ้าๆนะครับหรือการเอาไว้ในโฮมอย่างเดียวนะครับ ก็ขอเป็นพื้นที่ที่มีแสงแดดรำไรนะครับ อ่าแล้วก็ขยันมาอ่าสั่นขวดเขย่าขวดนะครับ สองสาม มื้อมาเขย่าเทื่อนึงนะครับเพื่อกระตุ้น อ่าให้จุลินทรีย์นี่แตกตัวกระจาย อ่าทั่วขวดนะครับเฮ็ดให้การเจริญเติบโตของจุลินทรีย์นะครับดีขึ้นนะครับเร็วขึ้นนะครับเนาะ ครับสำหรับคลิปนะครับคลิปการเฮ็ดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็แบบมีหัวเชื้อและแบบบ่มีหัวเชื้อก็ดำเนินมาจนถึงช่วงท้ายของคลิปแล้วจังใดก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังนะครับเนาะ อย่าลืมเด้อครับพี่น้องพี่น้องครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดติดตามและกดกระดิ่งให้นำในเด้อครับเพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและเป็นกำลังใจให้กับสุเมธฟาร์มเห็ดเกษตรไทบ้านที่ได้ทำคลิปดีๆออกมาอีกนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีนะครับ